ครับคลิปนี้ก็ขอเปรียบเทียบระหว่างกระสุน เก้า มม นะครับผมที่อยู่ซ้ายมือของจอนะครับมา ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาเทียบกันกับกระสุน เจ็ดจุดหกสอง ซึ่งดูภายนอกแล้วนะครับมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องปลอกกระสุนที่ เก้า มม มีความยาวปลอกเสมอกัน ส่วน เจ็ดจุดหกสอง เนี่ยจะเป็นแบบรูปคอขวดนะครับ ส่วนหัวกระสุนนะฮะมาดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับ ตรงมุมนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่า เก้า มม มีขนาดที่ใหญ่กว่า นะครับผม มีบางคนก็ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหม ซึ่งตอบได้เลยว่าใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าหัวกระสุนของเก้าเนี่ย ใหญ่โตกว่าอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้จะเอา กระสุนไปยัดในลำกล้องเนี่ย หัวกระสุนเขาก็ไม่สามารถรีดผ่านเกลียวลำกล้องได้นะครับ ส่วนการแปลงไงผมก็ไม่แนะนำนะครับผม เพราะว่าบอกไว้ตามตรงเลยว่าเสียดายของจริงๆนะครับ แล้วก็ผิดกฎหมายเป็นอย่างยิ่งนะครับ จะให้พูดลึกกว่านี้เดี๋ยวก็หาว่าชี้โพงให้กระรอกนะครับผม ฉะนั้นขอไม่พูดดีกว่า เอาเป็นว่าถ้าท่านได้เห็นคลิปเต็มของผมมาแล้วเนี่ยหรือถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะครับ มาดูคลิปเต็มกันว่าผมรีวิวอะไรอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้รีวิวเชิงลึกนะครับ เพราะว่าจะเน้น แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซะมากกว่า อย่าลืมกดติดตามรับชมกันนะครับ